อ่ะ 4 ทุ่มละ ทางขวา ทางด้านนี้แหละ วิ่งมาละ ยิงยิงยิง ระวังอ้วก อุ้ยโดน เอามาลึก
โอ้ย
ระวังอ้วก อ้วกมาแต่ไกลเลย อุ้ยโดน นี่แน่ ยิงยิงยิงเข้าไป
หลุดเข้ามาแล้ว
มันมาด้านนี้ด้านซ้ายลำแหลมลำแหลมอุ้ยโดนอ้วกอีกแล้ว ออก2ทีเลย โอ้เยอะจังเลย อุ๊ยหลบโอ้โหยังโดนอีกเหรอเนี่ย หลบแล้วนะ ยิงไอ้อ้วนตำรวจก่อน พวกใหญ่เลย อุ๊ยหลบ ทหาร อยู่ใต้บ้านแล้วบอลยิงด้วย น่าจะตรงประตูเหล็กอะไร
ยิงอยู่ ไม่มีละมันวิ่งเข้าไปข้างใน
อ๋อ
มันวิ่งเล่นอยู่ข้างในบ้าน ประตูมันพัง
นกมาระวัง ฝั่งนี้เตียนเลยรั้ว
มันวิ่งเล่นอยู่ใต้บ้าน
อืม
มันก็อะไรมันพังวะ เห็นมันพังใหญ่เลย
ผมลงไปดูแป๊บนึง ยิงตรงนู้นไปก่อน ดูห้อยตัวอยู่บนบันได นกเสียงนกปะวะ
นกแกงนก นกนก
ยิงไม่โดนวะ
อะไรลงละ
มองไม่เห็นในบ้านวะ โอ้โหไฟไหม้ไฟไหม้
โอ้ยนก
เอ้าหล่นไปข้างล่าง
กูตก
โดดขึ้นมา โดดได้ป่ะ
กูรอด กูรอด
นี่เออฮิวเลือดด้วย เดี๋ยวกูฮิวเลือดก่อน
ในเดียว นกนก นกเวน
อยู่ใต้บ้าน มาจากฝั่งเดียวงั้นเลย ตีเสาอยู่ ยิงเข้าไป อ้าวปืนพัง ซ่อมปืน แมกนัมก่อน เด็กอ้วนไม่มี อยู่ใต้บ้าน
เสียงเงียบไปเลย
กูโดดลงนะอ้าวโดดลงมาแล้วเหรอ
เกลี้ยงเลย เสียงนก อยู่ไหนอะนก
ไหนวะนก
นั่นสิ
ทางนี้มีกลุ่มหนึ่ง เข้ามายืนในลวดหนามห้ามวิ่งโจรลวดหนาม
แสดงว่ามันยังไม่หมดไกด์
ใช่
เปลี่ยนฝั่ง
ขึ้นไปก่อนไป
อ๋อไอ้ที่พังนี่พังไอ้นี่พัง หลังคา
อ๋อเออ โดนไอ้นี่มั้งโดนอ้วกอ่ะ
นกอยู่ตรงนี้
มาด้านนี้แทนดีกว่า
หมอยักษ์
หมายักษ์หมายักษ์ หมายักษ์ตาย โอ้ย
โอ้ยตกอีกแล้ว นกมันเยอะแยะเลยตอนนี้
อืม มันออกมาจากป่า อุ้ยหมา หมาตายละหมายักษ์ โอ้ยโดนว่าบอยเนี่ย
จะเหลือเหรอ เต็มหน้า
<laughs> พัง ซ่อมปืน โอ้ยโดน เสียงหมาในบ้านแน่เลย
รอบหน้ามึงไอ้นี่ไปอีกสักชั้นนะ
อะไรนะ ไอ้รั้วใช่ไหม
ไอ ไอ้ที่ชานที่เปิดเนี่ย
คานที่เปิด
ชานที่เปิดออกให้ยิงเนี่ย
อ๋อ
เขาเรียกอะไรวะกูก็เรียกไม่ถูกเรียกชานเนี่ย
ชายคา
ไม่รู้อะไรก็อย่างอะ ตรงที่ให้เหยียบแล้วไปยิงเนี่ย
อือฮึ
พอกูถอยปุ๊บแม่งตกทุกทีเลย
<laughs> กูอยู่ข้างล่างละ ได้ยินเสียงอยู่อ่ะ
ว่าอยู่ข้างล่าง ฝั่งนู้นหรือเปล่า
ตรง รั้วฟังเยอะๆไม่มี
เสียงอยู่ตรงนี้ เสียงโคตรดังเลย ในบ้านอ่ะ
อยู่ในบ้านปะวะเดี๋ยวดูก่อนนะ
อยู่ในบ้านนี่แหละ
ในบ้านไม่มี
ในประตูมันมีประตูซ้ายขวา
อุ้ย นี่ตายแล้ว
ใช่ไหม
หมดยัง หมดแล้วไปเก็บของ
เงียบสนิท มาฝั่ง นู้นแม่งเต็มเลย
เออ ระวังโดนรถหนามนะ
ก็ใช่ไง
กูโดนไปแล้วหนึ่งจึก
ฝั่งนู้นแม่งมีแต่รถมา ไปออกแล้วเข้าใหม่มันจะได้สปอนอีกรอบ
ฮะ
<laughs>
เอางั้นเลยเหรอ
ไม่เอา
มันเอ้ย
ทำเฟสดีกว่า
มันเข้ามาไม่ได้ถ้าออกแล้วอ่ะ กูเข้าได้คนเดียวไง
ก็มึงเข้าไงแล้วกูค่อยเข้ามา
ไม่ได้เรื่องแดงเดือดเข้าไม่ได้
เอาเหรอ
เออ
โดนไปซะ
เข้าไปเอาไงวะเนี่ย
ทุบก็ได้วะ
ทุบก่อน เข้าไปเอาไม่ได้
นู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะไปเอาจากประตูทางนู้นดิ เข้าไปละ
หมดยัง
เหลือนี่ไป
ในบ้านมีเปล่า พอมี โอเคหมดแล้ว ป่ะกลับบ้าน200กว่าเมตร